อาณาจักรวิญญาณ เรื่องย่อ เผ่าพันธุ์เทพรุกล้ำอาณาจักรวิญญาณเมื่อสามหมื่นปีก่อน หนึ่งร้อยเผ่าพันธุ์ต้องจำนนต่ออำนาจทรราช เผ่าพันธุ์มนุษย์คือผู้แรกที่จำนน กระนั้นก็เป็นผู้แรกที่ต่อต้าน ยามเมื่อเผ่าพันธุ์เทพประสบปัญหา หนึ่งร้อยเผ่าพันธุ์ลุกขึ้นต่อสู้ เมื่อผู้ปกครองหนีหาย เผ่าพันธุ์มนุษย์จึงขึ้นปกครองแทน เผ่าพันธุ์มนุษย์ขับไล่ผู้ปกครองทรราช กระนั้นพวกเขากลับเดินเข้าสู่หนทางเดียวกัน เผ่าพันธุ์ทั้งหลายเริ่มเกลียดชังมนุษย์ และต่างกำลังเฝ้ารอ รอให้เผ่าพันธุ์เทพกลับมาทวงคืนอำนาจอันยิ่งใหญ่ พวกเขาจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยเมล็ดพันธุ์ที่เก็บซ่อนไว้ สายเลือดที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีต และจะไม่มีอีกในอนาคต เขาคือผู้ครองสายเลือดนั้นที่จะนำพาทั้งอาณาจักร อาณาจักรวิญญาณสู่ห้วงจักรวาลอันยิ่งใหญ่